สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำมากอีกแล้วพี่น้องครับเปียน้ำอ่างท่วมครับ บ่แม่นมาเบิ่งน้ำซื่อๆเด้พี่น้องบัดนี้ได้ข่าวว่า ควายเพิ่นถึกน้ำท่วมบ่มีหม่องอยู่ครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายถึกน้ำท่วมพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งดูครับพวกควายถึกน้ำท่วมเป็นไดพี่น้องเปียนอนซากลากอยู่ครับ ว่าน้ำท่วมอ่างแล้ว ก็เป็นควายไทยบ้านเพชรนี่แหละครับควายตาเหลา ตาเหลาเราเลี้ยงควายแบบ ควายแบบไล่ทุ่งพี่น้องเราบ่มีคอกมีหลังคาน้ำมู พูนครับคอกเราแต่เก่าอยู่ขวาพี่น้อง พูนน่ะเห็นบ่ไกลๆมืดๆผมมาตอนเช้าๆครึมๆนี่ครับแต่เว้นกับบอลขึ้นอยู่ วันนี้เราได้ย้ายมานี่แล้วครับนี่ อย่าครับเต็มเดินอยู่ นี่จะตัวใหญ่ๆไทยให้เบิ่งซื่อๆเด้อครับบ่แม่นเราขายเด้พวก มันบ่มีหม่องอยู่ครับนี่ตัวแรก เราออกมานอนทางนอกครับ อีกตัวทั้งนี้สามตัวนี่ก็อยู่ทั้งนอกหมดเลยพี่น้องนี่ โอ้เบิ่งการผูกควายรอ มาผูกใส่ขอนไม้ไว้ ควายตาเราบ้านเพชรเด้อครับผัวเบิ่ง คอกกับบ่มีหลังคาพี่น้องน้ำท่วมแบบด่วนๆมาเฮ็ดคอกอยู่นี่ได้หลายมือแล้วครับผัวเบิ่งนอนเองลิงอ่างลางอยู่ นอนแบบตากแดดตากฝนเลยพี่น้องครับเนี่ยหลังคากับบ่มี ขี้ตมก็อยู่ในคอกนี่ละ ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับผลหลายหลาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สิบสี่สิบห้าตัว โอ้อันนี้มันเป็นลูกน้อยพี่น้องเราเลยเอามาไว้ทั้งนอกนี่ เขาใกล้ไม่ได้หรอกครับมันต่างกินมันสงสีหายบ่ ได้ลูกน้อยสองตัว เขาเอามาไว้ทั้งนอก พอครับเบิ้ง บ่แม่นเดือดร้อนแต่คนได้พี่น้องน้ำท่วมเบิ้งนี่เรามาอยู่หม่อง ตีนน้ำเลยได้ครับผมเมืองน้ำอ่างครับอ่างบ้านเพชรเนี่ยปีนี้ มาสองรอบแล้วครับน้ำอ่ะ ท่วมแล้วท่วมอีกอยู่ พอดีเพิ่นเอาดินมาถมไว้แล้วบ่มีคอกไว้อยู่เราก็มาเฮ็ดคอกชั่วคราวอยู่สิล่ะพี่น้องปวเบิ่ง ยืนสับลาบอยู่ หลังคาก็บ่มีน้ำเพิ่นได้ครับคอกไว้แต่เรานี่พว ฝนตกยามเมื่อคืนก็ได้นอนตากฝนจังซี่ล่ะ เพิ่นควายควายไล่ทุ่งควายถึงน้ำท่วมของแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย <laughs> ควายตาเหลาอยู่บ้านเพชรเด้อพี่น้องนี่ เนี่ยถ่ายไปพี่น้องเบิ่งดูครับพุ่นน่ะเบิ่งควายเราอยู่กับน้ำเลย นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับควายเราบดดำขึ้นลึนขึ้นลินอยู่ ว่าครับเบิ่งคอกเรา คอกก็ใหญ่อยู่ครับแต่ว่ามันบ่มีหลังคาให้คือเพิ่น คอกผู้อื่นมีหลังคาเบิดเลย คอกแต่เราบ่มีหลังคาพี่น้อง เบิ่งสองตัวนี่พี่น้องเบิ่งควายน้อยเรา ว่ามันนอนอย่างดีเลยครับ <laughs> มุ้งก็บ่มีให้พี่น้อง ไฟก็บ่ห้อยดังเนี่ยมันคือสินอน คือสิมีแต่ยุงกัดแถวบุยามเมื่อคืนน่ะ เอานี่แหละครับคลิปนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าละ ผู้ใดสนใจเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอีกก็ค่อยกดกระดิ่งกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นั่นเด้อครับกำลังหัดเฮ็ดใหม่น้ำเพิ่นพี่น้อง สายงัวควายนี่แหละครับบัดนี้ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ